สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูมะปาง คุณครูเป็นนักศึกษาฝึกสอน วันนี้จะพาเด็กๆ ไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์ การเรียนรู้เรื่องผีเสื้อกันค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องผีเสื้อ แต่เราจะทำกิจกรรมแบบไหน งั้นไปดูตัวอย่างกันดีกว่า อุปกรณ์ที่เราใช้กันในวันนี้นะคะ กระดาษแข็ง 1 แผ่น กระดาษขนาด 6.5 คูณ 10 ค่ะ 3 แผ่น ดินสอยางลบ ไม้บรรทัด กรรไกร กาว กาวน้ำหรือกาวแท่งก็ได้นะคะ สีสำหรับตกแต่งค่ะ สีไม้หรือสีน้ำก็ได้ ปากกาตัดเส้นค่ะ สำลี ลูกปัดหรือกระดุมนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาวาดวงกลมบนกระดาษแข็งกันค่ะ เมื่อวาดวงกลมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดกันค่ะ พอตัดเสร็จนะคะ เราก็จะมาแบ่งช่องข้างในวงกลมเป็น4ช่องด้วยกันค่ะ แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ตัดเส้นด้วยปากกาตัดเส้นค่ะ แล้วก็วาดหมายเลข1ถึง4ลงไปในช่องแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเราจะใช้กระดาษขนาด 6.5 คูณ 10 นะคะ อันนี้คุณครูระบายสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสีเขียวของใบไม้ เราก็จะมาวาดใบไม้กันค่ะ จากนั้นนะคะก็จะตัดกันค่ะ พอตัดเสร็จนะคะ เราก็จะมาวาดลายของใบไม้กันค่ะ จากนั้นนะคะเราใช้กระดาษขนาด 6.5 คูณ 10 เหมือนเดิมค่ะ พับครึ่งแบบนี้ จากนั้นก็ตัดให้เป็นรูปผีเสื้อค่ะ ตัดเสร็จนะคะ เราก็มาตกแต่งกันดีกว่าค่ะ พอทำเสร็จแล้วเราจะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาวาดดักแด้กันค่ะ ตอนที่หนอนกำลังจะกลายเป็นผีเสื้อนะคะ พอวาดเสร็จนะคะ เราก็จะตัดเส้นกันค่ะ แล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงาม พอระบายสีเสร็จนะคะ เราจะมาตัดกันค่ะตัดเสร็จนะคะ เราก็มาประกอบกันเลย เริ่มจากช่องแรกนะคะ ตอนที่คุณผีเสื้อของเรายังเป็นไข่อยู่ คุณครูก็จะใช้กาวนะคะ ทาที่ใบไม้ค่ะ แล้วก็มาแปะลงไปในช่องหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ใช้สำลีค่ะ ปั้นเป็นก้อนเล็กๆ กลมๆ ทากาวแล้วก็แปะลงไปบนใบไม้ค่ะ ต่อไปช่องที่2ค่ะ ก็คือช่วงที่คุณผีเสื้อของเราเป็นหนอนนั่นเอง คุณครูเนี่ยจะใช้กระดุมนะคะ หรือไม่ก็เป็นลูกปัดนะคะ แปะลงไปเป็นตัวหนอนค่ะ จากนั้นก็ตกแต่งเติมขาแล้วก็เติมหน้าให้กับคุณหนอนของเรา ต่อไปช่องที่3นะคะ ก็คือช่วงที่คุณหนอนของเรากลายเป็นดักแด้ค่ะ แล้วก็กำลังจะกลายเป็นผีเสื้อ อันดับแรกเลยคุณครูก็จะวาดเป็นกิ่งไม้ก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ติดดักแด้ที่เราวาดไปแล้วเนี่ยลงไปนะคะ บนกิ่งไม้ ตามภาพเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือช่องสุดท้ายค่ะ ก็คือช่วงที่คุณดักแด้กลายมาเป็นผีเสื้อค่ะ แล้วก็นำรูปผีเสื้อที่เราวาดไปแล้วนะคะ มาติดลงไปได้เลย เห็นไหมผลงานของเราเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เด็กๆสามารถตกแต่งเพิ่มเติม ได้เหมือนตัวอย่างของอาจารย์แบบนี้เลยนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมมาแบ่งปันผลงานกันนะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาซะแล้ว สัปดาห์หน้าเราจะเรียนรู้กันเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามพร้อมกันนะคะ วันนี้คุณครูมะปางขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย